นครปฐมอบรมพระวิปัสสนาจารย์คณะธรรมยุต วัดสระกะเทียม จังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ไปกันที่วัดสระกะเทียม จังหวัดนครปฐม จัดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์คณะธรรมยุตครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระสายปฏิบัติเดินทางเข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รูปจากทั่วประเทศ พร้อมเชิญชวนชาวไทยร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสวยในทุกๆเช้าตลอดการอบรม ทางด้านพระครูภาวนาวิมล เจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐม เจ้าอาวาสวัดสระกะเทียม จัดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์คณะธรรมยุตครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสระกะเทียม มีพระสงฆ์สายธรรมยุตจากทั่วประเทศ เดินทางเข้าร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้ โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับความเมตตาจากท่านพระครูภาวนาวิมล เจ้าอาวาสวัดสระกะเทียม และพระสายธรรมยุตที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เดินทางมาให้การอบรมในทุกๆวัน ทั้งการนั่งสมาธิ เดินจงกรม การฝึกจิตให้เป็นสมาธิ ฉันภัตตาหารมังสวิรัติ มื้อเช้าเพียงมื้อเดียว วัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้พระภิกษุบริษัทได้ศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อเป็นประโยชน์ทางการปฏิบัติส่วนตัวของพระสงฆ์และเป็นที่ศรัทธานำพาพุทธบริษัทปฏิบัติประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องต่อไป โครงการดังกล่าวยังเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสวยแด่พระสงฆ์ที่เข้าร่วมอบรมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รูป ในช่วง เจ็ดโมงเช้า พร้อมถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทานร่วมกันในทุกๆวัน ทางวัดจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสวย สามารถเดินทางมาได้ที่วัดสระกะเทียม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะอบรมเป็นวันสุดท้าย ใครที่อยากทำบุญต้องรีบไปนะคะ ที่วัดสระกะเทียมแห่งนี้ด้วย ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน